พบกับหนังสือเสียงนะคะ คุณจักรวาลสุดโหด สอนคำพูดเจ๋งๆให้ผมแบบนี้ หนี้ 20 ล้านถึงหายไป ผู้เขียนนะคะ เขียนโดยคุณโคอิเกะฮิโรชิ ผู้แปลคุณอภิญญาเตชบุญไพศาล จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์วีเลิร์นค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อยู่กับหวายนะคะ Stay with Present Studio ค่ะ
คาบเรียนที่ 9 ของคุณจักรวาลที่น่าเรียนที่สุดในจักรวาล ทำให้ความปรารถนายากๆเป็นจริงด้วยการเอ่ยคำพูดเรียกความสามารถทุกวันจนติดปาก คนบางคนชอบทรมานตัวเอง ถึงแม้จะมีเรื่องที่อยากทำหรือมีของที่อยากได้ แต่พวกเขาก็จะอ้างว่าไม่ไหวหรอกเพราะนู่นนี่นั่น หรือไม่ถนัดเรื่องนู่นนี่นั่นเลย แล้วไม่ยอมลงมือทำอะไร คนเจ้าเล่ห์พวกนี้นอกจากจะหาข้ออ้างในการไม่ลงมือทำแล้ว พวกเขายังพยายามให้ความหวังกับตัวเองด้วยว่า ถ้าให้ทำจริงๆฉันก็ทำได้นะ แต่เมื่อถึงเวลาที่คนพวกนี้จบชีวิตบนโลกและกลับคืนสู่จักรวาล พวกเขาจะแหกปากตะโกนว่า แย่แล้วเรื่องนั้นก็อยากทำ เรื่องนี้ก็อยากทำ นี่เรามัวไปทำอะไรอยู่ ลืมสนิทเลย จากนั้นก็โวยวายว่าเรายังมีสิ่งที่ทำค้างไว้อยู่ กลับไปใหม่ดีกว่า แล้วกลับไปยังโลกอีกครั้ง แต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่ได้ลงมือทำอะไรเหมือนเดิม คนที่ติดอยู่ในวังวนไร้สาระแบบนี้มีอยู่เป็นจำนวนมาก โลกคือดาวแห่งการลงมือทำ ถ้าไม่เคลื่อนไหวก็จะไม่เกิดการเริ่มต้น คนพวกนั้นลงมาบนโลกโดยที่รู้เรื่องนั้นอยู่แล้วแท้ๆ แต่ก็ยังไม่ลงมือทำอะไรอยู่ดี ฉันจะบอกอะไรดีๆให้อย่างหนึ่ง ความสามารถที่จำเป็นในการทำให้ความปรารถนาเป็นจริงจะผุดขึ้นมาเอง ความสามารถจะผุดขึ้นมาจากภายในตัวเรา หรือไม่อย่างนั้น คนที่มีความสามารถที่จำเป็นก็จะถูกส่งมาให้เรา เอาเป็นว่าถึงแม้ตอนนี้ตัวเราจะยังไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะทำให้ความปรารถนาเป็นจริงได้ แต่ถ้าเราสั่งความปรารถนาอย่างแน่วแน่ จักรวาลก็จะมอบพลังหรือความสามารถที่ช่วยให้ความปรารถนานั้นเป็นจริงให้กับเราอย่างแน่นอน ดังนั้นเวลาจะท้าทายสิ่งใหม่ๆ ให้สั่งความปรารถนากับจักรวาล แล้วบอกกับจักรวาลด้วยว่า ความสามารถจะผุดขึ้นมา จากนั้นก็เชื่อมั่นในจักรวาล แล้วลงมือทำอย่างเต็มกำลัง การที่ความปรารถนาไม่เป็นจริงตามเวลาที่กำหนดไว้ ถือเป็นโอกาสทอง จักรวาลจะมอบเงินและความสามารถที่จำเป็นต้องใช้ให้กับเรา โดยทั้งสองสิ่งจะมีความพร้อมเมื่อถึงยามที่จำเป็นต้องใช้ คุณจักรวาลเห็นว่าผมมีประสบการณ์ในเรื่องนี้แล้วจึงบอกกับผมว่าลองหาประสบการณ์เพิ่มและฝึกให้เยอะๆ หลังจากนั้นเมื่อผมลองกำหนดว่าเวลาจะไปโตเกียวต้องนั่งรถไฟชินคันเซ็นแบบชั้นพิเศษเท่านั้น ผมก็มีรายได้มากพอจะนั่งรถไฟชินคันเซ็นแบบชั้นพิเศษ และเมื่อกำหนดว่าจะเข้าเรียนคอร์สนี้ ก่อนจะไปสมัครเรียน ผมก็มีรายได้มากพอที่จะจ่ายค่าเรียนให้ทันกำหนดชำระเงิน ประสบการณ์เหล่านี้ทำให้ผมมั่นใจขึ้นทีละนิดว่า เมื่อกำหนดผลลัพธ์แล้ว ก็จะได้รับสิ่งที่ช่วยให้ความปรารถนาเป็นจริงด้วย นอกจากนี้ผมยังได้ฟังประสบการณ์จากผู้คนที่มาเข้าร่วมงานสัมมนาของผมอีกด้วย เมื่อได้เห็นกระบวนการสั่งความปรารถนากับจักรวาลของหลายๆคนแล้ว ผมก็ฉุกคิดได้ว่ามันอาจมีกฎแบบนี้อยู่ก็ได้ นั่นคือความปรารถนาไม่เป็นจริงตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ เราก็ได้รับดอกเบี้ย วันหนึ่ง ผมลองถามคุณจักรวาลว่า เมื่อกำหนดเวลาและสั่งความปรารถนากับจักรวาลแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะสมหวังตามนั้น แต่บางครั้งมันก็ล่าช้าไปนิด หรือมาสมหวังเอาตอนที่เจ้าตัวลืมไปแล้ว ผมรู้สึกว่าเวลาที่เป็นแบบนั้น ผลลัพธ์ที่ได้มักจะยอดเยี่ยมกว่าความปรารถนาที่สั่งไปเสียอีก ผมคิดไปเองหรือเปล่าครับ โคอิเกะถาม ฮะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนี่ คุณจักรวาลตอบ เอ๊ะ จริงหรือครับ ใช่ ปกติแล้วความปรารถนาที่สั่งกับจักรวาลจะสมหวังตามเวลาที่กำหนดไว้ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และจังหวะเวลาของคนสั่ง รวมถึงรายละเอียดของความปรารถนาด้วย เพราะบางครั้งจักรวาลก็ชอบเดินเรื่องให้ซาบซึ้งกินใจมากขึ้นนะ คุณจักรวาลตอบ เดินเรื่องให้ซาบซึ้งกินใจมากขึ้นเหรอครับ อย่างเช่น นักดนตรีโนเนมคนหนึ่งกำหนดผลลัพธ์ว่าปีนี้เดบิวต์ในวงการเพลงได้สำเร็จ แล้วสั่งความปรารถนากับจักรวาล เขาลองทำตามคำใบ้ที่ได้รับจักรวาลอยู่1ปีเต็ม กระทั่งเวลาล่วงเลยจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม นายคิดว่ายังไงล่ะ คุณจักรวาลถาม คิดยังไงเหรอ ผมคงรู้สึกเสียดายมั้งครับ อารมณ์คงประมาณว่าไม่เห็นสมหวังเลย บัดซบที่สุด หยุดเลยโคอิเกะ นี่แหละคือสิ่งที่นายห้ามทำเด็ดขาด ถ้านายพูดว่าไม่สมหวัง ก็เท่ากับเป็นการสั่งความปรารถนาให้ตัวเองไม่สมหวังละสิ แต่พอผมจะเข้าใจความรู้สึกของเขานะครับ ก็เขาอยากเดบิวต์ในวงการเพลงภายในปีนี้แต่ไม่สมหวังนี่นา เข้าใจบ้าบออะไรกันเจ้างั่ง การที่ความปรารถนาไม่เป็นจริงตามเวลาที่กำหนดไว้เนี่ยแหละ ถือเป็นโอกาสทองเลย ผมไม่เห็นจะเข้าใจเลยครับ
จบแล้วนะคะกับหนังสือเสียงคุณจักรวาลสุดโหดสอนคำพูดเจ๋งๆให้ผมแบบนี้หนี้ 20 ล้านถึงหายไปค่ะกับ Stay with Present Studio นะคะแล้ววันนี้ไปแล้วนะคะพบกับหวาย Minim Positive Accessory ค่ะพลังงานดีๆเริ่มต้นได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ